สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม คลิปนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ ก็คงจะไม่ได้หยุดเช่นเคยครับท่านผู้ชม ก็ออกไปทำงานครับ วันนี้ครับกับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ไป เนี่ยเราก็นี่ ดูแม่ก่อไฟครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับผม วิธีหาอยู่หากินครับนะ เช้ามาก็นั่งผิงไฟครับ ตามบ้านเนาะ คนเฒ่าคนแก่ครับ ครับ นั่งผิงไฟตั้งแต่เช้า อากาศมันเย็น
ก็คิดตอนเช้าเที่ยงงาม เอาปุ๋ยไปใส่อยู่ก่อนนั่น
มันออกดอกยัง
ออกแล้วนะ ก็เก็บมาเมื่อวาน
นะ
เริ่มออกแล้ว หอมมันดอกดอก
โอ้ เก็บผัดใส่หมู ผัดใส่ไข่
ดอกแล้วนะ บ่ทันงาม
ต้องออกแบบยาวๆ เนาะ ต้มหวานดิ นี่ไอ้หลอดมาไหมล่ะวันนี้
มันปอกบักขามเลย
มานะ
มา
โอ้
เมื่อวานไปเก็บ เจอรังผึ้งยังอยู่ต้นนั้น มาพากันปอกกันแกะ ก็เลยซื้อบักขามไปอีกผึ้ง
โอ้ ไอ้ผึ้งมานะ
เอาขามมาขาย
<laughs>
ก็บักน้อย
เนี่ย
บักขามฟักใหญ่
ขายถุงเท่าไหร่ เดี๋ยวดู
20 โลมัน 300
โอ้ ใหญ่อยู่
150 เมื่อวาน
โอ้ ใหญ่อยู่นั่นนะ
นะ คันอยากได้ให้ตุ้ยบอกด้วยแม่ ว่าซั่น นั่นเด้ แกบ่เบิดนี่คือ
นี่ของเรา นี่ของไอ้น้อย
เออ ก็แกะ ก็พุ่นเด็กกะละมังหนึ่งไหนบุ สิลองแกะขายเบิ่ง สภาพก็ยังลง 75 มันไม่พูดให้ฟังพุ่น
มันมาแม่งถุงปุ๋ยนะ
เออ ถุงปุ๋ยนั่นแหละ ถุงสั่งมา 20 โลมันบอก ขายกิโลละ 15 บาท
โอ้ ฝักใหญ่ยาวอยู่นี่
แล้วก็มีหลายอยู่แม่ อะไรให้ตุ้ยไปหาก็ได้ดอก ของท่านผมหน่อย อีละพ่วงก็เห็นเมื่อวานว่าอยากได้
ว้าย ฝักสวยดิน ดูครับท่านผู้ชม
มันสวยเท่าแม่เอามาดอก
เนี่ย ไอ้เขาเรียกมะขามไอ้พันธุ์เขาอะไรพันธุ์ยาวแหละ แต่มันถูกอากาศเย็นไง มันก็เหี่ยวเนี่ย
บักขามเนี่ยก็จะเป็นสั้นๆ อันนี้บ่ บ่สม่ำเสมอบ่ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย ที่แม่ซื้อมาเนี่ย เขาใส่ขี้งัวนะ เขาทำอย่างดีเลย
โอ้
เขาใส่ปุ๋ยใส่นี่ นี่มันต่างกันตัวอย่างนี้
นี่ปล่อยธรรมชาตินะ
ไอ้ผึ้งมันเอามาเมื่อวาน มันสั่ง โอ้ แม่เอามาไม่แต่มีอย่างมันนี่ นี่เนี่ย นี่ เอาไปตาก
โอ้ย เดี๋ยวมันก็มาอยู่เรื่อยแหล้ว แต่มันมาไกลเลย
ได้อีก บอกไอ้ตุ้ยมันบอกอยู่
มีเวลาดอก
มึงส่งเน็ตบอกมัน นี่ไล่บักหน่อยไหมล่ะ
นี่
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวไอ้ไก่ก็เงินมันบอกอยู่ มันก็ถุงน้อย มันก็ใส่รถมา เมื่อวานสองถุงปุ๋ย เอาไปเจ๊จันถุงหนึ่ง กูถุงหนึ่ง
โอ้ คนละถุง
เออ ไปลองดูนะ
นี่ดูฝักนี่ โอ้ ตาใส่ปุ๋ยดูเลยเนาะ
นั่นแหละเขาบำรุงแล้วนั่น
เนาะ อวบเลยอะ เออ
เขาปั้นได้
ดูดิ
ตัวนี้มันแบนได้นี่
ครับ อันนี้ฝักนะครับ เขาบำรุงใส่ปุ๋ยครับ เลยฝักมันอวบใหญ่ อันนั้นเขาธรรมชาติครับ ธรรมชาติ
มันว่าของยายมันเหรออีกครึ่ง
อันนี้ล่ะ อะไรเนี่ย ฮะ กินหินก็พี่ไปทั่วหลาย
กูอยากว่ามันตื่น เขาเปิดเพลงหาเสียงเมื่อวาน กระโดดลงแคร่วิ่งเข้าบ้าน มันกินอะไรน่ะ
<laughs> กินตามไอ้พวก มาติดกินตามพวกไอ้เฟพวกอะไรไง
บอกแม่มันคือกัดเอียงเลย
อ๋อ มันกินเนี่ยตามพวกไอ้เฟ มันกัดหิน กินหิน กินดินนะ กินดีแล้วก็ได้ลำไส้แข็งแรง มันก็ได้กิน
ลำไส้ก็มันจะ
เออ
ตาย ลำไส้มันอ่อน มันบ่คือหมาใหญ่เด้
มันเริ่มใหญ่แล้ว อ่ะ ทาโร่ ทาโร่ลูก ไม่ไหวนะ ล้มเป๊ะ ล้มเป๊ะเลยนะ
โอ้ย ขึ้นหม้อบ่ไหวเงาะ
เหนื่อยแล้ว ในห้อง
พาลงไปดูรังผึ้ง กูไปแย่มันน่ะ
ก็ไม่ได้ห่อน้ำไปกินเลย
เออ ลงไปแป๊บเดียว
ฮะ
ข้างเขาเก็บแต่คนละครึ่งถุง กูมาขึ้นคนหนึ่งรังผึ้ง
โอ้
กูก็เลยเอาไม้ไปแย่ กูก็เลยพามันลงไปดู มันยังว่าตอนขึ้นนี่ดิ นี่ลงมาดินหม้อนี่ กูก็เรียก กูก็บ่ได้มันจะที
เริ่มตึงเลยนะ
หานี่มันทำไมมันเดินมาถึงกูจักที กูเลยงวกไป เห็นนอนเองแม่ง โอ้
เอ้ย ลงไปทำไมลูก อยู่บ้านดีสุดแล้ว เฝ้าบ้านนี่แหละ ดีสุดแล้ว กินของยิ่งมีสมประกอบอยู่
ขึ้นหม้อบ่ไหว
เออ
ขาดิ กูก็เลย เอ้า ไอ้โลมึงไปไล่เหรอลูก มันนอนแองแม่งอยู่นั่น ขาอ่อนดิ กูก็เลยลงไป ลุกขึ้น ลุกขึ้นกูก็เซ่ซ้ายเซ่ขวา นี่ยังมาแกบขึ้นตรงนี้บ่ได้
โอ้
ขามันอ่อน
ไปเลยลูก ไป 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 ไปกินข้าว ไป ไป เวลา ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไป
ดีกูยังหันไปมองมันว่า แต่มันก็นอนแรกๆ เลย
นอนจนหายเหนื่อยแล้ว
ขาอ่อนเพลียๆ นอนก็อาบน้ำให้
เอา ปีละ ปีละ ปีละ
นี่ก็ลงแต่เช้าแต่ก็สิบ่ละมั้ง
ไหน แม่ไหน
นั่นดิ
โอ้ เนี่ยนะ ตุดๆ เป็นญาติหนึ่ง
อยู่สามคอกสี่คอก มันนั่นก็ไข่ละ โอ้ ตุ่มละ ยังอีหนึ่งเหรอวะ บ่ทันตุ่มอยู่ มันนี่ก็ใหญ่ไว้ สามพี่น้อง
นี่
ตัวหนึ่ง อุ่น
นี่ตัวผู้สองตัว ผู้สองตัว
คอกที่สองนี่ตัวเมียตัวเดียว นี่ไก่แก่เห็นไหม มาบ่ไกลดอก ของตัวผู้ใหญ่นี่ไล่มัน ไปกับตัวเมียบ่ได้
<laughs> ครับ โอเคครับผม ก็ถ่ายคลิปเรื่องกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะแชนแนลครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศวันอาทิตย์ครับ ก็สวัสดีครับ
พี่น้องใหญ่ไว้
อ๋อ ไม่บันทึกเหรอ